ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้บัญชาการ ขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอพระราชทานกราบบังคมทูลจำนวนเรือและกำลังพลดังนี้ ขบวนเรือมีเรือ 52 ลำเป็นเรือพระที่นั่ง 4 ลำกำลังพลทั้งสิ้น 2,412 นายพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หลังจากนั้นครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพระดำเนินไปประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ผ่านลาดพระบาทที่ทอดผ่านเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จประทับเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ หลังจากนั้นพลเรือโทสมบัติจูถนอมผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนฝีพายประจำเรือพระที่นั่งณที่นั้นครับนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกา
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า พลเรือโทสมบัติจูถนอม ผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ขอพระราชทานกราบบังคมทูลบัญชีพลประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ดังนี้ นายทหาร8พันจ่า3จ่า18พลทหาร37รวม66นายพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
จากนั้นว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลงนายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ขอพระราชทานกราบบังคมทูลบัดนี้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์อยู่ในฐานะพร้อมแล้วขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตออกเรือพร้อมกับนำเรือเข้าเทียบท่าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลำดับต่อไปครับพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลเลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการแจ้งในเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ให้ยาตราขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครับ
ออกเรือพระที่นั่ง